ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชิตนนท์บูรณชัยและทีมนักวิจัยศูนย์วิจัยความเป็นเลิศด้านการวิเคราะห์สารปริมาณน้อยและไบโอเซนเซอร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งทั้งหมดนะคะได้เล็งเห็นปัญหาเกี่ยวกับสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จึงมีแนวคิดในการพัฒนาเครื่องวัดอุณหภูมิระยะไกลด้วยแสงอินฟราเรดโดยทีมนักวิจัยมีความสามารถในการพัฒนาอุปกรณ์เซ็นเซอร์ขนาดกระทัดรัดที่สามารถใช้งานนอกสถานที่บวกกับองค์ความรู้และความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีขึ้นรูปสามมิติตลอดจนการนำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มารวมไว้ในอุปกรณ์ขนาดเล็กโดยเครื่องดังกล่าวจะมีขั้นตอนการทำงานที่ใช้ก็คือผู้ที่ต้องการวัดอุณหภูมิสามารถเดินเข้าหาตัวเครื่องได้ด้วยตนเองโดยทิ้งระยะประมาณ สองถึงสี่ เซนติเมตรเพื่อให้เซ็นเซอร์ของเครื่องสามารถทำงานและส่งสัญญาณไปที่เทอร์โมมิเตอร์วัดไข้อินฟราเรดและผู้วัดอุณหภูมิสามารถที่จะอ่านค่าอุณหภูมิของร่างกายได้ด้วยตนเองโดยเครื่องรูปแบบนี้นะคะก็ได้นำไปใช้จริงแล้วที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์แล้วก็พบว่าได้ผลตอบรับที่ดี
เป็นเวอร์ชันที่ที่ปรากฏอยู่ในสื่อตอนนี้นะครับก็คือจะประกอบไปด้วยสองส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกเนี่ยจะเป็นชิปแล้วก็วงจรอ่านค่าอุณหภูมิผ่านการวัดค่าความเข้มแสงในช่วงอินฟราเรดแล้วก็ตัวชิปแล้วก็วงจรเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่มีจำหน่ายทั่วไปในท้องตลาดนะครับกับส่วนที่สองคือส่วนควบคุมให้เกิดการวัดค่าอุณหภูมิโดยอัตโนมัติเมื่อผู้ที่มารับบริการเอาหน้าผากเข้ามาใกล้นะครับโดยประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์แล้วก็สวิตช์สั่งการด้วยสัญญาณไฟฟ้าให้ส่วนแรกทำงานซึ่งการใช้งานก็ไม่ยากเลยครับก็คืออย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อกี้ก็คือว่าผู้ผู้ใช้เนี่ยแค่เดินเข้ามาแล้วก็เอาหน้าผากเนี่ยจ่อให้ตรงกับหัววัดนะครับพอระยะเข้าใกล้พอเนี่ยจะมีเสียงดังขึ้นมานะครับให้เป็นเสียงที่ติดต่อกันต่อเนื่องกันแล้วก็สามารถจะหยุดไม่ต้องเข้ามาละแล้วก็รออีกประมาณไม่กี่วินาทีก็สามารถที่จะถอยออกมาแล้วก็อ่านค่าอุณหภูมิที่ปรากฏอยู่บนเครื่องได้เลยผู้ทดลองใช้ส่วนใหญ่เราก็ชอบแนวคิดของอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับโดยเราได้รับความอนุเคราะห์จากคณะแพทยศาสตร์ที่มอนะครับ ให้ทดลองใช้บริเวณทางเข้าตึกบริหารคณะแพทยศาสตร์แล้วก็อย่างที่ท่านผู้สื่อข่าวถามเมื่อกี้ก็คือที่หอผู้ป่วยที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์สาขาสองที่สงขลาก็ได้รับผลตอบรับทั้งทั้งคำชมแล้วก็คำแนะนำให้ปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับเช่นระยะที่ยังต้องเข้าที่ต้องเข้าไปยังยังคงใกล้ไปนิดหนึ่งนะครับกลัวว่าเครื่องนี้อาจจะเป็นแหล่งเพาะเชื้อได้หรือว่าหากใช้งานในปริมาณที่มากติดต่อกันนานๆเนี่ย อาจจะมีปัญหาได้นะครับหรืออยากจะให้มีระบบปรับความสูงให้เหมาะกับความสูงของผู้มารับบริการซึ่งเราก็น้อมรับคำแนะนำเหล่านี้แล้วก็กำลังพัฒนาอุปกรณ์ออกมาเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ครับ
สำหรับผู้ที่สนใจจะร่วมสนับสนุนเครื่องวัดอุณหภูมิระยะไกลด้วยแสงอินฟราเรดเพื่อช่วยเหลือทีมบุคลากรทางการแพทย์หรือโรงพยาบาลที่ยังขาดแคลนสามารถติดต่อทีมวิจัยคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่หน่วยวิจัยบัณฑิตศึกษาและบริการวิชาการที่เบอร์โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง แปด แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ค่ะ